การทำอาหารปรุงอร่อยขนาดไหนไม่สำคัญ ถ้าคุณมีน้ำพริก ที่ผมกินอยู่อร่อยจริง ผมไปซื้อมาที่วิลล่านะ น้ำพริกอร่อยมาก จนอยากจะทำน้ำพริกขายเลยอะ แบบว่า รสชาติจะยังไงไม่รู้ใส่น้ำพริกอร่อยอร่อยเลย <laughs> ยี่ห้อ ทุกคนแป๊บนึงนะเฮ้ยผมเปิดดูตอนนี้ไม่ได้อะ ยี่ห้ออะไรสักอย่างหนึ่งอะจำไม่ได้ละ ขวดกระปุกแก้วอะอร่อยจริง น้ำพริกแบบพริกพริกเลยอะแบบพริก ใช่ใช่เดี๋ยวค่อยบอก ไม่ใช่น้ำพริกเผาแบบพริกแบบพริกอะเป็นเศษเศษพริกอะพริกสับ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 อะ กรอบๆนิดนึงอร่อย ปักตะกร้า <laughs> เป่าไม่เป็นนะแต่ว่าทุกคนสามารถไปซื้อกระดาษชู่สกอตได้นะครับที่ผมเพิ่งโพสต์ไป Would you like a cool drink? Yeah, I like it. I like sodas. พี่แม็กป้ายยาหลายอย่างเนี่ย <laughs> มันมีแบบน้ำพริกแบบน้ำพริกของแม็กเป็นน้ำพริกเลย แล้วก็มีสูตรไข่เค็มสูตรหลายๆอย่างอร่อย คีโตไหมไม่รู้แต่ว่า low fat ถ่ายให้ดูด้วยได้ได้ เดี๋ยวตอนกินข้าวเดี๋ยวถ่ายให้ดู เหนื่อยเลยปกติผม เดินยังไม่มีอาการ เท่านี้เลยนะ low fat ไม่มีมีแต่ fat เป็น low อุ้ยอันนี้ดีไม่ใช่พริกอกไก่ครับ กี่แคลแล้วนะ ตอนนี้17นาที130เอง น้อยจัด น้อยจัด น้อยมาก โอ้เชีย 你好你好 Today yes I'm cardioing ใช่ป่ะ cardioing ป่ะ cardioing แรงต้านผม7แล้วนะเอาไป8 9เลย แรงต้าน9เหนื่อยเกิน ปกติที่แม็กจับมือเข้าห้องน้ำจริงหรือเปล่า ทำไมทุกคนไม่ลองดูล่ะ อาจจะชอบก็ได้นะ I can't tell you who is the hand. I cannot tell you. หุ้ยเหงื่อด้วย เหงื่อ มาแล้ว เยอะมาก ไปไหนอ่ะทำไมรีบไปจังทำงานเหรอครับ อยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม อีก10 กว่านาที เท่านั้น Where is baby nut? I think he's in เชียงใหม่ เชิญชูหางานประจำเลย <laughs> ไม่มีคนให้จับมือไงคะ <laughs> ก็หยิบเชชูสองมือเลยไงคะ ห้องน้ำอยู่ทางไหนทางนู้นค่ะ ทางนู้นค่ะ แล้วเธอไม่ตามน้องไปหรือคะ ก็ตอนแรกจะไปนะ แต่ไม่ไปดีกว่า เชชูซับน้ำตา ซับทำไม ดูมันดีไม่จัดปีใหม่หรอคะ เห็นว่าน่าจะจัดนะหลังช่วงหลังนี้ครับ แต่ไม่รู้ว่าช่วงไหน โหย ความชั้น9ไม่ไหวเหนื่อยเกิน8แล้วกัน นี่ไงเดี๋ยวจะเป็นเพื่อนก่อน เปิดกล้องวันไหนคะ ยังไม่รู้เลยครับ น่าจะเร็วๆนี้ สิ้นเดือนมั้งครับต้นเดือนหน้าประมาณนี้ครับ Why don't you answer me? You can ask me again, please. ฉะเชิงเทราไป ไหว้หลวงพ่อโสธรใช่ไหมครับ คือ ถามผมผมไม่สามารถตอบได้จริงๆนะครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเดือนนี้กับต้นเดือนหน้านี่แหละครับ พี่แม่เคยไประยองไหมเคยครับ บ้านจิมมี่นะระยอง You speak English? Yeah. Can speak English? จะสอบแล้วสู้ๆนะครับขอให้ผ่านนะ Who you hold hand? Oh, I cannot tell you. <laughs> ไม่เจอจิมมี่เลยไปมาปีใหม่เอ้าไม่ยอมนัดกันก่อน ผมปั่นจักรยานครับ โอ้ so tired เหนื่อยมาก อ่อนแรง คือวันนี้ผม ตอนผมเล่นฟิตเนสผมวิ่งไปแล้ว cardio ไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะ แล้ววันนี้ครึ่งชั่วโมง แล้วไปเข้าป่าไม่ได้ไปเข้าป่าเลยครับ โอ้ย หนึ่งเมนูสำหรับข้าวเย็นนี้เหรอครับ โอ้ยเหนื่อย โอ้ย เฮ้ยเหนื่อยจริง ทำไมรู้สึกหมดแรงขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยผมรู้สึกผมหมดแรงมาก จริงๆขอลดหน่อยแล้วกัน กลับมาเป็น7เท่าเดิมแล้วกัน กินน้ำกัน ตอนแรกผมก็กะว่า คิดว่า จะมา cardio ใช่ปะ แล้ว จะดู Stranger Things ไหมหรือว่า ไลฟ์ดี ไม่ต้องคิดเลยครับมันก็เลยมาไลฟ์ แต่ว่า เหนื่อย มาก โอ้ย แป๊บนึงนะเดี๋ยวอ่านต่อเหนื่อย วันนี้ผมอาบน้ำไป3รอบแล้วอะ เอ้ยไม่ใช่3 2เสร็จนี่ก็อาบรอบที่3สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Mac, you are a strong person. Oh, I think so. So tired. โอ้ย25 นาทีเอง มาคุยต่อ How long is cardio today? 5 minutes to go. ผมเขาดาวไหนเหรอ ผมอยู่บ้าน เขาดาวอยู่บ้าน อยู่บ้านจริง ไม่ได้ออกไปไหนเลย ต้องปั่นกี่นาทีคะ ครึ่งชั่วโมงครับ อ๋อ อีกแป๊บเดียวครับ ผมไปเล่นไปแล้วนะ ตอนสายๆที่ผมลง story อ่ะ แล้วผมก็วิ่งไปครึ่งชั่วโมง แล้วผมเมื่อกี้ผมอยู่ที่บ้านใช่ป่ะ ผมก็รู้สึกว่า ผมอยากออกมาปั่นจักรยาน ออกมา cardio เพิ่มอ่ะ ก็เลยออกมาอีกสักครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างงี้ ปีนี้ไม่ไปเที่ยวไหนหรอ ไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่ ไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่ ถ้าไปแล้วเจอทุกคนผมก็อยากไปอยู่แล้ว แต่ไม่เจอสิก็เลยไม่อยากไป ใครเคยไปวิ่งที่สวนเบญบ้าง ใครเคยไปวิ่งที่สวนเบญบ้าง เคยไปตอนเช้าหรือเคยไปตอนเย็นครับ ตอนเช้าหรือตอนเย็น ชอบสวนรถไฟมากกว่า บอกได้บ้างพ่อโสธรบอกเลยนะ โอเคครับ Yes, you can flirting me. สวนเบญคือตรงไหน ตรงอโศกไหม ตรงอโศก สวนหลวงไกลมาก ขอผ่าน ที่จอดแน่นมากถ้าไปสาย แสดงว่าไปตอนเช้าเหรอ คือแม้อาจจะไปวิ่งตอนเช้า แบบ 6-7 โมงอย่างเงี้ย คนเยอะไหมอยากรู้ แบบว่ามันสะดวกไหม ตอนผมไปสวนลุมอ่ะ 7 โมงใช่ปะสวนลุมพินีอ่ะ โอ้โห ที่จอดรถหายากมาก แบบต้องแข่งแย่งกันอ่ะ ใครไปแล้วเจอแบบว่าคนออกพอดีอ่ะ อันนั้นอ่ะคือโชคดีมาก แต่อยากไปที่ที่แบบว่ามันที่จอดรถมันแบบไม่ต้องแย่งกันเกินไป ได้กะจะไปอยู่ วันเสาร์เนี่ยไป เสาร์เนี่ย ไปวิ่งของฟิตเนสนะฟิตเนสมีวิ่ง ที่สวนเบญ6 โมง ใช่แต่ว่ากะจะไปก่อนมันธรรมดา โอเค วันเด็กคือวันไหนครับ16 มกราเหรอ My hair remind you of Salan. Yes, remind me too. <laughs> 6 โมง6 โมงรถเริ่มเยอะแล้วนะ โห แต่6 โมงมันก็น่าจะเป็นเวลาที่เช้าที่สุดที่แม็กจะไปแล้วแหละ <laughs> หมายความว่าแม็กไม่น่าไปถึงก่อนนั้นนะ ถ้าวันไหนแม็กไปแม็กจะถ่าย story มาอวดนะครับ ขอวิธีให้มีไฟในการวิ่งหน่อยค่ะ วิธีแม็กนะ อีกเดือนนึงมึงจะถ่ายแล้วมึงยังหุ่นไม่ดีอีกนะนี่แหละค่ะไฟของแม็ก ไฟของทุกคนทุกคนต้องไปหาเอานะ Say hi to Chinese fan. Hello, China fans. 你好。大家好。ไฟของหนูก็วิ่งมาหาพี่ค่ะ คือตอนนี้ตัวใหญ่ละเหลือลีนละ กล้ามแม็ก happy ละ ไม่ถึงขนาดกล้ามนะแม็ก happy ละ ไดสกี lean ยากไหมคะ lean ยากมากค่ะ lean คือช่วงที่ทรมานที่สุด <laughs> แต่พอผ่านช่วงนั้นไปได้ก็จะ happy ที่สุดละ สู้ๆนะทุกคน คิดถึงน้องนัทไหม คิดถึงสิครับ ต้องคุมอาหารไหมคุมสุดๆอาหารคือสำคัญที่สุด ให้อันดับหนึ่งเลย ยิ่งกว่า cardio อีกนะอาหารนะ Yes, I'm cycling bicycle cycling. Miss you so much. Oh, miss you too. Miss everyone. กินกี่แคลคะ ผมกะเอาแบบคร่าวๆเลยนะ มื้อหนึ่งประมาณที่ผมกินนะ มื้อหนึ่งประมาณ500-600แคลอะ ไม่ถึง 2,000 อะ 1,700 1,800แล้วตัวผมขนาดนี้ผมก็น่าจะต้องหิว หิวบ้างแหละ แต่ก็อดทนนะ ผมแม็กเรียนพระจอมเกล้าธนบุรีครับ ใช่ วันนี้น่าจะ พอก่อน วันนี้ cardio รัวไป1 ชั่วโมง เหนื่อย เหนื่อย ปวดน่องเลย ไม่ผมตะกี้ผมปั่นจักรยานไปครึ่งชั่วโมง ตอนเที่ยงผมวิ่งไปครึ่งชั่วโมงเลยเป็น1 ชั่วโมง วันนี้1 ชั่วโมง ผมกินแม็กวันนี้มันไม่กินอะไรแล้วแม็กกินไปแล้ว วันนี้แม็กกิน Chicken 5 star and sticky rice with ปลาร้าบอง <laughs> ปวดขา Show my muscle. Oh, I don't have. Jogging or cycling เหรอ I like jogging. ได้เดี๋ยวแม็กจะอวดน้ำพริกให้นะ น้ำพริกที่แม็กกินแล้วแม็กบอกว่าอร่อย ชิมหน้าแดงมาก เหนื่อย No chili with the chicken? No. เอาน้ำไหมมีน้ำอยู่ครับ ใช่ไหมชอบกินน้ำพริกมาก โอเค Have you ever skipped leg days? I will tell you, I skip leg day almost 2 months. <laughs> I skip leg day almost 2 months. But tomorrow is my leg day. Tomorrow is my leg day. I will do leg exercise tomorrow. Okay? Okay. Talking to my leg. <laughs> Okay? Okay. คนอะไรคุยกับขา โอ้ย พี่แม็กช่วงนี้burnout สุดๆทำไงดี ถ้ามีคำตอบฝากบอกผมด้วยนะ You design your own tattoo? I have in my mind. I have in my mind. But I don't know. But I think, oh, I don't know, about 3-4 years that I can tattoo. Oh, ลืมปิดแอร์ ออกแต่ขา จริงเหรอชอบออกขาเหรอ ผมไม่ชอบออก เคยชอบนะช่วงหนึ่งช่วงนี้ไม่ชอบเลย โอเค Yes, I'm alone. อ๋อขอบคุณครับสำหรับน้ำผลไม้สดชื่นเลยขอบคุณครับ ได้ครับโอ้ยผมไม่หมด ยังเหลืออีกเยอะฮะ มาทันไหมไม่ทันแล้วจะไปแล้วครับ โอ้ย อุ้ยผมเลอกลิ่นปลาร้าอยู่เลยอะ <laughs> เลอกลิ่นปลาร้า ครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะทุกคน I have to go now เดี๋ยวผมจะมา ถ่ายเดี๋ยวผมจะแปะป้ายยาน้ำพริกให้นะ เฮ้ย แล้วผมมีคลิปพี่เสืออันหนึ่งผมลงไปเจอ น่ารักมากเดี๋ยวผมลง story ให้ทุกคนดูโอเคผมไปก่อนนะทุกคน I have to go now. บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวคุยกันใหม่ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย everyone. See you soon. บ๊ายบาย บ๊ายบาย